ตอนนี้พี่ปื้มอยากเอาเยลลี่ลูกตาให้รถตักเหยียบครับไหนครับ นี่เหรอ
ใช่
ถอยเหยียบแล้ว เอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้ว โอ้โห
นี่
นี่อีกสามลูกครับนี่มาแล้ว นี่ยูดีนะครับคันนี้อ้าวรถจะขยับแล้วมามามา
จะขยับแล้วนะ
จะขยับแล้วนะ อันนี้ยูดีจะเหยียบแล้ว
จะเหยียบแล้วจะเหยียบแล้ว
ไปไปไป
เหยียบแล้ว
วันนี้พี่ปื้มจะไปดูรถโม่เหรอครับ
ใช่มีตุ๊กตาไปด้วย
มีลูกเยลลี่ลูกตาไปด้วยเหรอไหนขอดูหน่อย
นี่
โอ้ จะเอาไปทำอะไรครับพี่ปื้ม
จะเอาไปให้รถโม่เหยียบ
จะเอาไปให้รถโม่เหยียบ
กินไม่ได้นะของปลอม
อ๋อกินไม่ได้เนาะเราจะเอาไปทำลายใช่ไหม
ใช่ทำลาย
ตรงวันนี้จะเอาไปให้รถโม่เหยียบเลยนะ เดี๋ยวไปไปดูกันเลยครับ วันนี้รถโม่มาเยอะเลยใช่ไหมครับ
ใช่เป็นปูนะครับ
มาที่แผนปูนแผนเปงเหรอครับ หน้าบ้านเหรอ
บ้านตรงนี้ครับ
ตรงนี้เหรอ อ้าวรถโม่หายไปไหนหมดอ่ะ รถโม่หายไปไหนหมดอ่ะพี่ปื้มจะเอาเยลลี่ลูกตาให้รถโม่เหยียบซะหน่อย เหลืออยู่สองคันเองอ่ะนู่นนู่นนู่นมาแล้วมาแล้ว รถโม่อยู่ดีมาแล้ว อ้าวรอก่อนนะรอก่อนนะ มาแล้วมาแล้ว นี่มาคายปูนโม่แล้วมาคาย มาคายโม่แล้ว อ้าวตอนนี้มีมาอีกแล้วรถโม่รถโม่ยูดีของเรา คันนี้จะมาเติมน้ำหรือเปล่านะ
คายหมดแล้ว
คันนู้นคายหมดแล้วแล้วคันนี้เราคันนี้น่าจะถอยเข้าเติมน้ำนะ ไหนพี่ปื้มจะเยลลี่ลูกไหน นี่เอาลูกนี้เหรอ มาเล่นต้องระวังนะมีผู้ใหญ่มาคอยดูด้วยนะ เอาลูกหนึ่งก่อน อ้าวเอาพี่ปื้มอ่ะไม่แกะเหรอ อ้าวไปไหนแล้วอ่ะอ้าวนี่นะเด็กๆ นี่ไงเห็นหรือเปล่า เดี๋ยวรอนะ รอบนี้รอบนี้จะออกแล้วจะออกแล้วเพื่อนๆรอดูนะ
มาดูนะ
รอดูรอดู
ดอกแล้วดอกแล้ว
เดี๋ยวโมจะออกแล้วนะ
โอ้ดอกแล้วนะ
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ไปแล้ว
โอ้
โอ้ยแตกแล้ว
แตกติดไปล้อไปเลย
โอ้ย
หลุดแล้ว
ถูดแล้ว เหยียบมิดเลย
นี่ไง เป็นยังไง แตกเลย แตกโป๊ะเลยอ่ะ
แรงเยอะ
นี่เพื่อนๆอยู่นี่ไง นี่ครับเพื่อนๆดู รถโม่เหยียบเละเลย รถโม่ไปแล้วนะ ตอนนี้พี่ปื้มอยากเอาเยลลี่ลูกตาให้รถตักเหยียบครับ ไหนครับ นี่เหรอ
ใช่
เละแน่ๆเลย เอ้า
เละแน่ๆเลย
นี่ครับ มองเห็นหรือเปล่า
รถตักจะออกตัวแล้ว
รถตักพักอยู่ครับ
สักพักอยู่
รถตักพักกินข้าวอยู่ เอาเยอะๆเลยไหม
เอาเยอะๆเลย
ไหนครับ อันนี้เอาสองลูกเลยเหรอ วางเรียงไว้เลย อึ๊บ
สามลูกพอ
ตอนนี้วางไว้สามลูกเลยครับ
ใช่ตักเนี่ย
รถตักเจอกับอะไรครับ
เจอเจนี่ก็จะ
รถตักเจอเยลลี่ลูกตาครับ เยลลี่ลูกตาจะเป็นยังไงครับ
คนมันเหยียบไม่ได้
โดนเหยียบเละแน่เลยครับ ระหว่างรอรถตักครับ เป็นไงครับ
ครับเราตักกินข้าวอยู่
พี่ปื้ม พี่ปื้มเล่นเอาวางเต็มเลยครับ
ครับ
เอาทีละสามลูกพอครับ เดี๋ยวไปให้รถโม่อีก มีรถโม่อีกเยอะเลย ตอนนี้รถตักถอยเหยียบแล้ว เอาแล้ว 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 โอ้โห
หมดเลย หมดเลย
โอ้โห แตกโป๊ะเลย ไปแล้ว
ขอโทษที
โอ้โห แตกเลย โอ้ลูกนี้ ลูกนี้ไม่ค่อยแตกเท่าไหร่เนาะ ดูดิ แสดงว่าเข้าตรงร่องยางพอดีเนี่ย ใช่ แต่ลูกนี้ ลูกนี้ไส้ไหลเลยอ่ะ ดูดิ
ลูกนี้ด้วย
นี่ ลูกนี้ไส้ไหลเลย
นี่ด้วย
<laughs> ลูกนี้ด้วย ลูกนี้แบนแต่แต่เลยอ่ะ โอ้โห
โยนได้ไหม
โน่นรถตักไปแล้วโยนเลย โอ้ ตอนนี้มีรถโม่มาเติมน้ำอีกแล้วครับ
ที่
นี่รถโม่อีซูสามหกศูนย์มาแล้วครับ มาแล้วมาแล้ว อ้าวเดี๋ยวพี่ปื้มวาง วางเยลลี่ลูกตาไว้ให้รถโม่อีซูเหยียบเลยนะครับอ้าวเดี๋ยวรอรถโม่ออกนะ แล้วรถโม่ออกแล้วมาดูกันว่าเยลลี่ลูกตามันจะเป็นยังไงครับแล้ว อ้าวรถโม่ออกแล้วรถโม่จะออกแล้วนะ ระวังนะระวัง เหยียบแล้วเหยียบแล้วเหยียบแล้ว โอ้ยระเบิดเลย ติดล้อไปเลยอ่ะ
นี่
นี่อีกสามลูกครับ นี่มาแล้ว นี่ยูดีนะครับคันนี้อ้าวรถจะขยับแล้วมามามา
จะขยับแล้วนะ
จะขยับแล้วนะ อันนี้ยูดีจะเหยียบแล้ว
จะเหยียบแล้วจะเหยียบแล้ว
ไปไปไป
เหยียบแล้ว
เหยียบแล้
เอ้ยติดล้อเลย
ว ติดล้อไปเลยโอ้มาดู มาดูมาดูมาดู โอ้โหแบนแต่แต่เลยอีกสองลูกติดล้อไปเลยอ่ะนู่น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  ไปแล้ว
ไปเลยเติมน้ำ
นี่ เหลือลูกเดียว อ่ารถโม่ถอยเข้าไปแล้ว เอาเก็บมาทำไมโยนทิ้งไปเลย นู่นนู่นคันที่อีซูเหยียบอยู่นี่ครับ
ครับ
นี่ไง
ตัวคนนี้ที่
นี่ไง เละตุ้มเป๊ะเลยอ่ะ
ได้
อ่า โอ้พี่ปื้มเหยียบซ้ำเลยพี่ปื้มเหยียบซ้ำอ้าวพี่ปื้มเหยียบซ้ำเลย เอ้า <laughs> ไม่แตกไม่แตก นี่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 
อันนี้
มีอีกลูกหนึ่งเนี่ยติดล้อรถโม่มาติดล้อรถโม่อีซูมาแน่เลยลูกเนี้ย โอ้โหเหยียบเละเลยอ่ะ
สุดนะครับ
ครับนี่คันอีซูเหยียบแบนแต่แต่มาเลยครับ โอ้นี่นี่มีไส้ไหลออกมาตรงนี้เลยอ่ะเอ้ยดูดิ
ใช่เลย
โอ้ไส้เยลลี่ลูกตาไหลเลยครับ อ้าวรอบนี้เป็นยังไงครับ
จักรยานจักรยานเหยียบ
เรา เหยียบเลย เออ <laughs> เหยียบไม่โดนไม่โดนมันปิ้นออก มาใหม่ตั้งหลักมาใหม่ มามามา อ้าว เป็นไงครับ อึบ โบ๊ะโอ้ยไม่แตก แกะก่อนแกะก่อนดีกว่า
แกะก่อน
แกะก่อนรอบนี้ต้องแกะก่อนแล้วแกะแล้วจักรยานไปปื้มมาเลย เออ <laughs> แบนเลยอ่ะ
เป็น
<laughs>
เป็นเลย
อ้าวอ้าวมีสองต่อสองสองลูกเลยสองลูกเลยเอ้าอ้าว <laughs> เอา เอามา มาโอ้
ไม่แตก
โหดำเลยอ่ะดูดิ เป็นรอยล้อจักรยานเลยอ่ะ
ไม่ออกเลย เอาไม่ออกเลยอ่ะ
เอาไม่ออกเลยติดถนนเลย โอ้แบนแต่แต่เลยรอบนี้มีสีเขียวเลยครับอ้าวพี่ปื้มมา เออ
ดำเลย
เป็นยังไงครับเป็นยังไง โอ้โหดำเลยเป็นรอยล้อจักรยานเลยอ่ะ
ออกเลยอู้เละเลย
เละตุ้มเป๊ะเลย เอาออกไหมอ่ะ โอ้ติดถนนอีกแล้ว เอาไม่ออกเลยอ่ะ เฮ้ยแบนเลย รอบนี้สามสีเลยครับแดงเขียวเหลืองเลยครับมา หนึ่งสองสาม อ่ะเหยียบเหยียบเหยียบ อ้าว โอ้
เป็นตะแตกเลย
แบนแต่เลยครับ
อุ้ย
สามสีเลย
นุ่มมาก
นุ่มมากเลย
นุ่มมาก
โอ้ตอนนี้พี่ปื้มกำลังเหยียบเยลลี่ลูกตาเพลินเลยครับ
ครับ
จักรจักรยานก็เหยียบด้วยครับเหยียบเหยียบล้อเหยียบล้อเล็กเหยียบโดนละจะโดนละจะโดนละ
อุ้ย
เอาเอาเอา เอาเหยียบเหยียบแล้วโอ้โหเละเลย
มันติดล้อเลย
ไม่ติดล้อเลยโอเคครับวันนี้พี่ปื้มก็พาเพื่อนๆมาเอาเยลลี่มาให้รถเหยียบเรียบร้อยแล้วครับ สำหรับวันนี้
รถตกเพื่อน
รถตกเลยเหรอ สำหรับวันนี้
ดีค่ะ
บ๊ายบายครับสวัสดีครับ